สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับเจ๊แดงมื้อนี้เพิ่งมาจากหาหมอค่ะ ไปหาหมอตั้งแต่มื้อเช้า มื้อเช้าเสียงบ่มีนี่ ตอนนี้เริ่มจะมีค่ะ มากินยาอม หาหมอแต่ 2 โมงเช้ากับพฤหัสเที่ยงหมอยังบ่มาเนาะ ก็เลยมาหาหมอใหม่ก็เลยได้มาไว ถ้าเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เจ๊แดงแน่ เสียงอาจสิบ่มีค่ะ เสียงค่อย เสียงบ่ดัง เสียงบ่มีพลัง บ่สบาย นอนเจ็บคอ หนักหัว หัวฮ้อน เดี๋ยวฮ้อน เดี๋ยวหนาว บัดนี้แสบคอนี่แสบคัก แสบกลืนน้ำลายลง เทิงเจ็บเทิงแสบ กินฟ้าทะลายโจร ปกติถ้าเจ็บคอน่ะ กินใบฟ้าทะลายโจร กินเทื่อเดียวก็หายค่ะ อันนี้กินสามเทื่อ ขมก็ขม อดสากินก็ยังบ่เซาอยู่ สามครั้งเนาะ ก็กินน้ำอุ่น เมื่อคืนกินน้ำ บ่แม่นน้ำอุ่น น้ำร้อนบาดลงคอเลย มันบ่มี มันเมื่อย มันบ่มีพลังค่ะ หวยคุณเอกชัย งวดก่อนลงให้เนาะ แต่ตัวเด่น คนละสูตร งวดนี้สูตรของแท้ สูตรเพิ่น สูตรดั้งเดิม สูตรที่เพิ่นเคยให้ เข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะ เคยเข้าทั้งบนทั้งล่างอะ มาลงคลิปเจ๊แดงเข้าทั้งสามคลิป เข้าทั้งสามงวด งวดล่าสุดเข้าทั้งบนทั้งล่าง แล้วก็งวดเมื่อกี้ น่าจะเข้าแต่เลขวิ่งเนาะ ผิดพลาดกันทุกหลายหลายหลายหม่องเนาะ งวดนี้มาเบิ่งใหม่ เป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล กะเจ๊แดงกะว่าสิเว้าอิหยังให้ท่านฟังกะยังบ่นั่น เป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล พูดถึงว่าถ้ามีความผิด ถ้าเพิ่นสิเอาผิดเฮา แม่นสิขึ้นว่าเจ๊แดงไปหาตำรวจมาแล้ว แล้วก็อันนั้นความผิดของตัวเองมาแล้ว พ้นคดีแล้ว เพิ่นบอกว่านั่นเป็นกุศโลบาย ที่จริงมันไม่สามารถลบความผิดของคุณไปได้ แม่นจะขึ้นข้างหน้าว่า แม่นจะขึ้นข้างหน้าว่าจั่งใดก็ซ่าง แม่นสิหัวเรื่องว่าจั่งใดก็ซ่าง คำว่าข้อมูลเป็นเพียงแนวทางการสั่งซื้อรัฐบาล สั่งซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน หนีบ่พ้นค่ะ ถ้าเพิ่นสิเอาผิดนะ เอาอ้างขึ้นมาซื่อๆ เป็นกุศโลบาย แต่ว่าความจริงก็คือชักชวนเล่นการพนันคือเก่า มีความผิดคือเก่าค่ะ เสียค่าปรับเพิ่นคือเก่า ถ้าเพิ่นเอาความเอาเรื่องนะ เนาะ ไม่สามารถ แม่นคุณสิขึ้นตัวหนังสือ แม่นคุณสิเว้าเองว่าเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล แม่นคุณสิเว้าว่าไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน แม่นสิขึ้นหัวข้อมารูปใดก็ซ่าง บ่พ้นความผิดคือเก่า ความผิดก็ได้กระทำลงมาแล้ว เป็นกุศโลบายซื่อๆ เนาะ ที่จริงกะเป็นมีความผิดคือเก่า แม่นสิเอาขึ้นบ่เอาขึ้นกะมีความผิดส่ำเก่า ชักชวนเล่นการพนันเหมือนเดิม ชักชวนกันซื้อหวยเหมือนเดิม เฮาก็บอกว่าเฮาบ่ได้ชักชวนค่ะ เราเพียงเสนอแนวทางตัวเลข คุณจะซื้อก็ได้ ไม่ซื้อก็ได้ คือเก่า เพิ่นว่านะ มีความผิดชักชวน อีหยังล่ะ หว่านล้อม เสนอแนวทางให้ซื้อคือเก่าเนาะ เว้าไปตามกฎหมายเพิ่น มีความผิดคือเก่า แม่นสิขึ้นบ่ขึ้นกะมีความผิดคือเก่า ถ้าเพิ่นจะเอาผิดเนาะ เจ๊แดงก็เลยบ่ใส่แล้ว ก็ขอบอกว่า นี่เป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชค ส่วนสิเว้าไปจั่งใดก็มีความผิดคือเก่า เพิ่นว่านะ เสี่ยงดวง ซื้อลอตเตอรี่ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันเนาะ ให้ซื้อลอตเตอรี่รัฐบาลเท่านั้นนะ ให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเนาะ ระวังคำเว้าของตัวเองแค่นี้ล่ะ ว่า แต่ว่าเฮาก็เปิดเผยบ้านนอก ที่จริงน่ะ อันที่ความผิดน่ะ เพจปลอม เพจปลอมดึงคลิปเราไป แล้วเขาก็ใส่ QR code หรือว่าใส่ไลน์ของเขา ใส่ลิงก์ของเขา เนี่ย เจ๊แดงไปมาแล้ว มีแต่เพจปลอมทั้งนั้นเลย เอาของเจ๊แดงไปวางลิงก์หวย เขาก็ชักนำความผิดมาทางนั้น ทีนี้เฮาก็ไปแสดงตนของเฮาว่า ไหนเพจจริง ไหนเพจปลอม เฮาก็ไปแสดงตนว่าอันนี้ไม่ใช่ เฮาก็ไปสืบหาต้นเรื่องของเขา หรือโทรไปหาของเขา มันไม่ใช่เพจเราอย่างแท้จริง มันคือเขาดูดของเฮาไปเปิดเพจเขา แต่ว่าเขาก็ใส่ลิงก์หวยเขา เขาก็ชักชวนในเบอร์โทร ในเบอร์แอดไลน์ ในเบอร์ลิงก์ของเขาเนาะ นะคะ แต่ถ้าเราเพจเราเองเอาไปใช้เองนี่มีความผิดค่ะ ขึ้นศาล ศาลตัดสินค่ะ แต่ถ้าเขาดูดคลิปเราไป เฮาก็ต้องหาหลักฐานไปอ้างอิงว่านี้เป็นเพจปลอม เพจเรามีนี้ มีนี้ มีนี้ เฮาก็แคปหน้าจอไปเขาเบิ่ง แล้วก็ถ่ายเอกสารไปให้เขาดูเนาะ ในการที่เพจปลอมเอาของเฮาไปวางลิงก์ของเขา นี่ล่ะ แต่ว่าถ้าทำคลิปออกมาถึงสิว่า ไม่ชักชวนให้เล่นการพนัน นี่เป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อ อิหยังก็หนีบ่พ้น บ่ใส่ซะดีกว่าค่ะ ไม่ใส่ ถึงใส่ก็ไม่พ้นความผิด ข้อสำคัญอย่าไปวางลิงก์หวยในเพจเจ้าของ ในช่องเจ้าของ แล้วก็ใน ส่วนมากเพจปลอมเอาไปวาง เฮาก็เลยโดน ระวังไว้ ผู้ใดดังๆ ผู้ใดให้หวยเก่งๆ ดีๆ เขาไปเฮ็ดเพจปลอม ดูดคลิปของเฮาไป เขาไปวางลิงก์ เฮาก็สิโดนเนาะค่ะ ขอออกมาเว้าออกมาเตือนหลายๆ หลายๆ ช่อง ถึงสิขึ้นหัวข้อก็หนีไม่พ้นความผิด บ่ขึ้นซะดีกว่า แต่คำเว้าเฮาอย่าชักชวนก็พอแล้วเนาะ เจ๊แดงนี่ล่ะ เว้าบ่ใคร่ถนอมความเว้าเจ้าของ ตรงๆ โพงๆ ลงไปเลย แต่ว่าช่องอื่นเขาเจ้าก็บ่ได้เว้าดอก เขาเจ้าระวัง ระวังตัวเอง แต่เฮามันคนซื่อเนาะ คนบ้านนอกเว้าโจ่งแจ้งกันไป ก็บ่เป็นหยัง เฮาบ่มีความผิด เข้าไปชี้แจงแล้วบ่มีความผิดอิหยังเนาะ ก็กลับคืนมาซื่อๆ ก็ขอบคุณผู้กำกับเพิ่นใจดี มีความเมตตาเป็นธรรม เพิ่นก็ทำบุญ สายบุญคือกันกับเจ๊แดงเนาะ เพิ่นก็ทำบุญคือกัน เจ๊แดงเห็นหลายคนในผู้กำกับนะ ผู้กำกับบ้านเจ๊แดงก็สายบุญนะ ผู้กำกับสิเอ่ยชื่อเพิ่นก็เอ่ยบ่ได้ค่ะ เพิ่นก็สายบุญคือเก่า แต่ว่าตอนนี้เพิ่นย้ายไปอยู่ไชยวานเนาะ ก็สายบุญ ทำบุญกับพระอาจารย์ใหญ่ๆ ดังๆ พระอริยะ พระอิหยังก็ล่ะ พระเกจิ สายวัดป่าเนาะ เจ๊แดงก็ไปมาก็พ้อผู้กำกับ สายธรรมะธัมโม โอ้ สายบุญนะคะ คนบุญย่อมเจอคนบุญเนาะ คนบุญไปเจอคนบุญ เพิ่นเลยบ่เอาเรื่องเอาราว เพิ่นให้นำหลักฐานก็ไปชี้แจงซื่อๆ เนาะ ก็เว้าสู่ฟังผ่านมาหลายเดือนแล้วล่ะ 2 เดือนแล้วเนาะ ก็เลยเว้าสู่ฟังได้มีโอกาสนะคะ เอาไปเบิ่งหวยของคุณเอกชัยเนาะค่ะ คุณเอกชัยกะเด่นที่ 4 กับ 5 เพิ่นบอกว่า 5 มาแน่นอน 50 51 58 59 กัน 53 55 57 ค่ะ ถ้า 4 มา มี 40 48 49 เท่านั้น เพิ่นว่านะ ถ้า 4 จะมานะ 40 48 49 เพิ่นบอกว่าซื้อให้ได้เด้อ 50 51 58 59 นะ อุ๊ย บ่แม่น มี บ่แม่น เดี๋ยวเจ๊แดงจะให้เบิ่งค่ะ ล่างเพิ่นเด่น 1 กับ 4 16 18 19 46 45 49 กัน 44 ค่ะ เนาะ เพิ่นบอกว่าให้ซื้อให้ได้ตัวนี้ค่ะ เจ๊แดงเขียนไว้ข้างล่างนี้ ให้ซื้อให้ได้เลยเพิ่นว่า เอา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เจ๊แดง สั่งซื้อครีมก็ทักมาค่ะ ครีมก็จัดโปรอยู่ที่ 1,100 บาทค่ะ เซรั่มนาโน เซรั่มหน้ากระจกก็ลดเหมือนกันนะ ล็อตสุดท้ายแล้วอะนะ ลดราคา 700 บาทนะคะ ตัวนี้ 1,100 บาทค่ะ ตัวนี้ 490 490 แล้วก็แคลเซียมแก้ปวดกระดูกปวดเข่า 500 บาท สบู่ 100 บาท ห้าก้อน ก้อนละ หกก้อน ก้อนละ 100 บาท เก็บเงินปลายทาง หกก้อนนะคะ ถ้าซื้อก้อนเดียว 130 ถ้าซื้อสองก้อน 300 บาท ถ้าซื้อสามก้อน 390 บาท เก็บเงินปลายทาง หรือสะดวกโอนก็ได้ค่ะ โอ้ย เสียงบ่มีเนาะ นี่ค่ะ เพิ่นบอกว่าจั่งซี้ ย้ำซื้อให้ได้ คือ 50 53 55 18 19 16 เจ๊แดงว่า ถ้ามา 9 น่าจะ 19 เนาะ 19 16 ถ้ามา 6 น่าจะ 16 เลขมา 1 18 19 16 เอา มื้อนี้วันที่ 25 แล้วค่ะ ใกล้มื้อเข้ามาแล้ว ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เจ๊แดง เสียงบ่ดีบ่สบายก็ยังห่วง ห่วงท่านผู้ชมเนาะ ห่วงงาน ห่วงผลงานที่นำเสนอออกสู่สายตาท่านผู้ชม ใกล้มื้อแล้ว ก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดี รวยๆ ถูกหวยไปนำกันนะคะ เจ๊แดงก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมสั่งซื้อสินค้าเด้อค่ะเด้อ เซรั่มนาโนหน้ากระจกก็ลดราคา 700 บาทเหมือนกันค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ